สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ต้องขอแนะนำ พระเอกลิเก ท่านนี้เลยนะครับนะอายุยังไม่มากเท่าไหร่นะอายุยังน้อยอยู่พระเอกลิเกเสียงดีน้องมายมนตรา จากคณะน้องซัน วงศธรนะครับ น้องมายมนตราเนี่ยหล่อคมนะฮะ หน้าตาหล่อตัวเล็กครับตัวเล็ก หล่อเสียงดีแสดงเก่ง inner พระเอกเต็มร้อยแถมลีลาฟ้อนรำก็กล้าวใจมากๆนะฮะกินใจจริงๆกินใจแบบสุดๆนะครับ ลิเกเนี่ย มันก็ต้องมีการพัฒนาถูกไหม แอดดิวไม่รู้ว่า น้องมายมนตราเนี่ยอยู่ในวง ของน้องซันนานหรือยังนะครับ แต่ที่แน่ๆแฟนคลับของแพรวๆเนี่ย ก็ชวนแล้วนะว่ามาอยู่แสงทองด้วยกันไหม <laughs> นะครับใครยังไม่รู้จักลองไปตามหาและติดตามผลงานของน้องเขาดูได้นะและคุณจะเข้าใจว่าทำไม หลายคนเนี่ย ถึงแชร์พระเอกคนนี้มาเต็มฟีดไปหมดเลยช่วงนี้นะไม่รู้ว่าเขาอยู่วงน้องซันนานหรือยังหรือเป็นน้องใหม่เข้ามาหรือยังไงเพราะว่า น้องมีหน้าตาที่หล่อคมมากๆนะครับ สำหรับรูปที่แอดดูนะฮะให้ดูเนี่ยนะแอดดูเองด้วย <laughs> แล้วก็คนดูด้วยนะครับนะบอกเลยว่าเราไม่ใช่ชื่นชมแต่ผู้หญิงนะผู้ชายเราก็ชมได้นะครับแล้วก็ appreciate กันไปเนาะแบ่งๆกันไปดูนะแบ่งๆให้แม่ๆดูกันเผื่อแม่ๆจะชอบเพราะว่าสมัยนี้นะครับเด็กน้อยหน้าตาดีหนุ่มน้อยหนุ่ม ไม่น้อยนะครับ <laughs> ถ้าแสดงเก่งมีความสามารถเนี่ยใครๆก็ชื่นชมถูกไหมไม่ว่าคุณจะอยู่ในบริบทของลิเกหรือจะอยู่ในบริบทของหมอลำนะครับซึ่งสมัยนี้เขาเปิดกว้างนะเขาสามารถที่จะ ดูได้ทั้งสองอย่างนะครับในเรื่องของงานศิลปะงานศิลปะศาสตร์ศิลป์ที่มีคุณครูเนี่ยนะครับ แล้วก็มีคนคอยสอนหรือมีศาสตร์วิชาเนี่ยบอกได้เลยว่าทุกอย่างมัน mix and match ได้มันเอามาผสมผสานกันได้แบบ together แบบลงตัวได้นะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ความน่ารัก มารยาทกิริยาตรงนี้คือดีมากๆถ้าได้มาสัมผัสนะครับการวางตัวเนี่ยแอดดิวบอกเลยว่าสำคัญนะครับท่านผู้ชมการวางตัวดีแล้วทุกอย่างจะราบรื่นแล้วก็จะดีไปเองการวางตัวดีมีมารยาทนะครับ รู้จัก ว่าแฟนคลับคนนี้อายุมากกว่าวางตัวอย่างไรแม่แม่มีการให้เกียรติมีการเคารพอะไรอย่างเงี้ยนะฮะและดิว่าสิ่งที่สำคัญ มากๆเลย คือเรื่องของมารยาทนิสัยนะถ้าน้องคนนี้นะครับ น้องมนตราเนาะน้องมายมนตราเนี่ยมีมารยาทที่ดีกิริยางดงามอยู่ได้นานครับแฟนคลับชอบ โดยเฉพาะแม่ๆนะที่อายุมากกันแล้วนะครับยิ่งอายุมากยิ่งเจ๋งยิ่งแจ๋วประสบการณ์พร้อมเปย์เอ้ย <laughs> นะเป็นธรรมดาครับนะแม่ๆเขาชอบอะไรที่มันกระชุ่มกระชวยหัวใจเนาะเออน้องมายเขาก็น่ารักนะครับยังไงก็ให้น้องซันฝาก train หน่อยนะเพราะน้องซันเขาก็เป็นระดับ เขาเรียกว่าอะไรระดับแบบปรมาจารย์ <laughs> นะโอเคนะครับก็เอามาฝากให้แม่ๆได้ชื่นฉ่ำกระชุ่มกระชวยหัวใจกันเด้อนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ ฝากน้องมายมนตราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อยกแม่ยกด้วยนะครับ สวัสดีครับ